บ้านแค่นั้นเองผู้การ
ครับกำลังจะเอาลงมาครับมันสูงครับ
ครับผม ครับสิ่ง่
ที เกิดเหตุมันสูง
โอเค ผมเข้าใจสิ่งที่ผมต้องการ
ฮะ เฮ้ยถ้าอย่างนี้ไม่พูดอาฟานบอก
โอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวผมคุยกับผู้การโอเครู้จักอาฟาน โอเคอาฟานวัฒนะ
ฮะ
โอเคใช่เรารู้จักกันมาก
รู้จักกันมากี่ปี ฮะ
รู้จักกันสนิทมาก
แล้ว
โอเค
นี่ความต้องการของชาวบ้านคือ
คือแค่ต้องการศพใช่ครับ
ต้องการเอาศพ บอกแล้วไงบอกให้ไปคอยที่โรงพยาบาลศรีนคร
โอเค
ตอนนี้กำลังเอาลงมา
โอเค อันดับแรกสิ่งที่ชาวบ้านต้องการก็คือคำชี้แจง
คำชี้แจงว่า
โอเคผู้การฟังก่อน
คนร้าย
อ่าฮะ
ซุ่มยิงก่อเหตุกับพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตหนึ่ง
โอเค โอเค โอเค
แล้วก็ปะทะกัน
โอเค
แล้วก็เสียชีวิต ดำเนินการวิธีตามกฎหมาย
โอเคครับ
แล้ว
โอเคเข้าใจสิ่งที่ชาวบ้านต้องการความชัดเจนแล้วก็ช่วงเวลาการจัดการศพไปถึงโรงพยาบาล
ไม่เกิน 24 ชั่วโมงแน่นอนยืนยัน
เวลาแค่ไหน ผมมาตั้งแต่เมื่อคืนอีกผู้การรู้ไหม
มันมีขั้นตอนอยู่ครับพี่น้องครับมีขั้นตอนอยู่ครับ ไม่ซีแย่หรอครับไม่มีขั้นตอนอยู่ครับ
โอเค ผมว่าถ้าผู้การมาชี้แจงก่อนหน้านี้แบบนี้เนี่ยผมว่าเคลียร์ผมก็ไม่ได้
ทำไมเอาทำไมเอามา ผมก็เพิ่งลงมาจากภูเขานี่
ประเด็นคือไม่มีใครออกมาชี้แจงเลยอย่างน้อยเนี่ยผู้การก็ต้องส่งตัวแทนมา
นี่ไง ก็ผมไม่รู้ว่าพวกเรามาอย่างนี้ผมอยู่บนเขา
ผมก็โทรไปบอกแล้ว
เบอร์ผมมีไม่ใช่เหรอ
ผมโทรผม
เบอร์ผมมี
เท่าที่ผมรู้ไม่ใช่ผู้การหมูคนนี้ที่จะมาคุยผมก็ใช่
อิสลาอย่าเรียกหมูอิสลา
ผมก็ถามว่าผู้การอิสลาคนเดียวกันไหม
คนเดียวกัน
ผมถาม
นี่ไงคนเดียวเลย
เศรษโทนโอเค
ฮะ
ผมถามเศรษโทนบอกว่าอ๋อไม่ใช่ผู้การอิสลาแต่ผู้การหมูที่ดูแลชกสิ
เอาแล้วเสโทนอยู่ที่ไหนโดมาเนาะโดนู่นโดปัตตานีนู่น
ประชุมอยู่ อ่า
แล้วนี่โดซินี่
โอเคถ้าผมรู้ว่าผู้การอยู่ที่นี่เนี่ยแล้วทำไมผู้การไม่บอกผมว่าผู้การมาที่นี่ด้วยผู้การตอนที่ผู้การมา
ฮะ เอา แล้วผมจะรู้ไหมอัฟฟานจะอยู่ที่นี่
ตอนผู้การมาเนี่ยผู้การก็เห็นผมอยู่ข้างหน้านี้
ไหนตรงไหน
ผมอยู่ข้างหน้านี่ผมไม่ได้ไปไหนผมอยู่ข้างหน้านี่แหละ
ไม่โบกมือให้ผมรู้ว่า
แล้วผมจะรู้ได้ไงผู้การอยู่ในรถ
แล้วผมจะรู้ไหมอัฟฟานมาที่นี่
ผู้การเนี่ยในฐานะผู้นำมาก่อนอย่างน้อยต้องมาเจอกับประชาชนก่อน
ไม่ใช่คุณ โอเค
ต้องมาชี้แจงก่อนว่าข้อเท็จจริงคืออะไรยังไง
ผม เดี๋ยวถ้าโหอย่างนี้จบนะอัฟฟานบอกคุยดีๆผมคุยดีๆนะ
ก็จะเองมาแล้วซะเถอะ
อัฟฟานผมคุยดีๆนะ
ครับผม
รู้จักกับผมมานานนะ
ครับผู้การก็รู้จักผมมานาน
เข้าใจ
โอเคบ้านผมโดนปิดล้อมบ่อยโอเค
ผมก็รู้
โอเคปิดล้อมผิดบ้านก็โดนบ้านผมเหมือนกันโอเค โอเค
ทีนี้ว่าจะ
คำชี้แจงอันนั้นก็ยังไม่มีอีก
นี่ไงสาเหตุเนี่ยกำลังจะเอาศพลงมาเพื่อเอาไปทำขั้นตอนที่โรงพยาบาลผมก็แจ้งญาติเขาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
โอเค
ไหนญาติเขามา
อย่า
นี่ไงแม่มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่ใช่เหรอ
อย่าแจ้งให้นั่นสิ
ก็บอกแล้วว่าให้คอยที่โรงพยาบาลศรีสาคร
ไม่มีใครบอกไหนคนไหนบอกไหนผู้การเรียกคนที่มาชี้แจงหน่อยเพราะว่าเมื่อคืน โอเค
มานี่มานี่มานี่ ให้เอาไปก่อน
มา
ทำไมต้องห่อด้วย
นี้ ผู้การเอกพล
บอกดิ บอกคุยดีๆยัง
ครับผมก็คุยตอนนี้ kita deh jangan ho,
ครับ
jangan ho, dengar, dengar molek, jangan ho, jangan ho, dengar molek.
ผมมาเนี่ยผมอธิบายทุกอย่างครับปาน
ครับผม
นะ
ฟังแล้ว นี่เคลียร์แล้ว
ไปไหนอ่ะ แล้วมากันปะ
Tak
นี่เหยียบแม่แล้วครับพี่
ผมฟังมาตั้งนานเลยผมไม่ได้พูดอะไรเลย
ครับครับครับ
ใจเย็นๆนะ
โอเค
ผมมาเองนี่นะ
ครับ
อัดฟาน
ครับผมก็มาเองเหมือนกันพวกกัน
ก็บอกแล้วขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้
แล้ว
เขายิงคนตายก่อน
โอเค
แล้วก็ถูกปะทะกัน
ครับ
แล้วเขาก็เสียชีวิต
สิ่งที่เราต้องการความชัดเจนคือเพราะว่า
ขั้นตอนคือการที่จะต้องดำเนินการ
เมื่อคืน
ชันสูตรทุกอย่าง
ฟังก่อน
ฟังก่อนดิ
ฟังก่อน
แล้วจะเอาอะไรตอนเนี้ยก็บอกญาติแล้วบอกให้ไปคอยรับศพที่โรงพยาบาลศรีสาคร
โอเค
นี่คือขั้นตอนของการดำเนินการตามกฎหมายก่อน
โอเค
ไม่ใช่ว่าจะตายปุ๊บมาที่ปุ๊บไปเอาศพลงมาไม่ใช่ มันต้องมีขั้นตอนว่ายิงกันยังไงแบบไหนยังไงเพื่อมันขึ้นชั้นศาลอยู่แล้วคนยิงก็เป็นจำเลยคนสู้ก็เป็นจำเลย ศาลจะเป็นคนตัดสิน
ใช่
โอเคไหม
ครับเข้าใจ โอเค
ก็เนี่ยบอกให้คอยดิอัลฟาบอกให้ไปคอยที่โรงพยาบาลศรีสาคร
โอเคแค่ผู้การแจ้งมาแบบนี้เราก็เคลียร์แล้วประเด็นคือไม่มีใครมาแจ้งก่อนหน้านี้
โอเค นี่ไงผมมาเคลียร์แล้วโอเค
ใช่โอเคแค่นั้นเอง
ขอมาครับด้วยที่มาช้า
ก็จบกัน โอเค
นะ
gini kita semua pakat pergi di rumah sakit.
ดูโรงพยาบาลศรีสา ครเลย
Rumah sakit.